ครับ สวัสดีครับ พบกับร้านเชตวัน พระเครื่องที่ควรบูชา วันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเนื้อว่านเสาห้านะครับ วัดช้างให้ออกปี 2537 นะครับ ก็มีที่หน้ากล่องเขียนไว้นะครับ ก็กล่องเดิมๆครับ ก็มาดูสภาพพระข้างในนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ พระก็ยังสภาพดีคมชัดนะครับ อยู่ในกล่องเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลายนิ้วมือ พระก็มีอายุพอสมควรแล้วนะครับ 37 47 57 ก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ใครสนใจก็ใส่ราคาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็รับประกันความพึงพอใจนะครับ ท่านเช่าบูชาไปแล้วนี่ประสงค์จะคืน ผมก็ยินดีรับคืนครับผม ก็พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ